สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างหัวทรายนะครับ หัวทรายนะครับ เราแช่น้ำไปนานนะครับ มันจะเป็นคราบ ตะไคร่น้ำนะครับ จะทำให้ลมออกมาไม่ดีนะครับ วิธีการล้างง่ายๆนะครับ ตะไคร่น้ำนะครับ ทำให้ลมที่ออกมาไม่ดีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็มีแค่แปรงสีฟันนะครับ ก็ทำการขัดเลยนะครับ เท่านี้นะครับ วิธีการล้างง่ายๆนะครับ จะทำให้ลมออกมาเหมือนหัวทรายใหม่นะครับ แต่ว่าซื้อใหม่ก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็ตกหัวละ10 บาทนะครับ โดยทั่วไปนะครับที่ซื้อมานะครับ แต่เราก็วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับ โอเคทำการล้างนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ เอาคราบ ตะไคร่น้ำออกนะครับ นี่นะครับ เริ่มออกแล้วนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะออกหมดนะครับ ตะไคร่น้ำนะครับ เท่านี้นะครับ วิธีการล้างง่ายๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ